ปลาอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ตับไก่ต้มนะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า พันปักก่อนกลับ น่าจะหลุดไป โอ้ยไม่หลุดเลยตับไก่ต้มนะเนี่ย ตับไก่ต้มเพื่อนๆตับไก่ต้ม ตับไก่ต้ม ก่อนกลับ ได้ยินเสียงปลา ติดเปล่าวะ โอ้ตัวเล็ก โอ้โห เหยื่อปลากระดีนะตัวนี้ เดี๋ยวหาปลากระดีมา อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะกลับพอดีเลย โอ้ กลัวเป็นปลาแม่ลูกคอกโอ้ปลาแม่ลูกคอกครับ ถ้าปลาแม่ลูกคอกนี่ผมต้องปล่อยไปนะ ลูกมันเต็มเลย <coughs> ตกปลานะเพื่อนๆวันนี้ โอ้ เห็น อุ๊ยนั่น <laughs> ปลาหมอตัวเบ้อเร่อ คือปลาหมอ ไซส์ใหญ่มากปลาหมอ โอ้ เจ๋งเลยเนี่ยย่าง ยอดครับ ตกต่อตกต่อ ตัวใหญ่จริงดูดิ แล้วตอนนี้ ฝนตกนะฮะก็เลยกลับจากสวนมาบ้านนะมา หาข้าวกินนะครับแล้วก็ รอนะรอว่าวันนี้ฝนจะตกหนักไหมแต่ฟ้าร้องเสียงดังมากเลยนะ ตอนนี้ก็ ว่าจะ ผสมอาหารหัวอาหารใหม่นะครับแล้วก็ว่าจะ ลองไปตกปลาดูเนาะ ตอนนี้ฝนมันตกหนักซะแล้ว เบ็ดยังทิ้งไว้อยู่นั่นอยู่เลยยังไม่ได้เก็บอะไรดีนะ เดี๋ยวรอหลังจาก หลังฝนนะครับ ตอนนี้หนักเลยนะ สงสัย หลังฝนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนต่อนะครับ ฝนเริ่มหยุดนะ แต่ฟ้ายังร้องอยู่นะฮะเนี่ย เนี่ยผมปักเบ็ดไว้คันนึงเนี่ย ดูมันดึง ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ตับไก่ต้มนะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า พันปักก่อนกลับ น่าจะหลุดไป โอ้ย ไม่หลุดนะ ตับไก่ต้มนะเนี่ย ตับไก่ต้มเพื่อนๆ ตับไก่ต้ม ตับไก่ต้ม ตับไก่ต้มออกฤทธิ์ ไม่น่าเชื่อว่าจะกินตับไก่ต้ม เนี่ยผมยังเอาเนี่ยไปข้างฝายอยู่เลยเนี่ย เออ เจ๋งเฮ้ย ดูดิ ตัวเอฟเลย เดี๋ยวลองใส่ไปใหม่ โอ้โห ตัวน้อยๆ นะเนี่ย นี่เป็นแต้มที่สอง เออ แต้มแรก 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 ไม่ใช่ที่สอง โอ้โห ตัวเบ้อเริ่ม ตัวเบ้อเริ่ม โอ้ หลุดไปแล้ว อันนี้เป็นหมอใหญ่ ขังไว้ก่อนครับ ขังไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองตับไก่ต้มดีกว่า มีหน่อยเดียว ลูกเนี้ยมาจากบ้านอีกเนาะ เนี่ยเขาก็ปักเนี่ยแหละ ตับไก่ต้ม เออ ได้ผลเหมือนกันนะ อ่ะ ปักไปใหม่ครับ ตับไก่ต้ม เดี๋ยวลองไปหา ตรงนี้เดี๋ยวมาปักใหม่กับนู่นนะ คันนู่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้มัน น้ำมันขึ้นแล้วไง วันนี้ฝนตกหนักนะฮะ ตอนบ่ายนี่ ไงเดี๋ยวต้องไปเอามาอีกดีกว่า เนี่ยน้ำมันขึ้นแล้ว ลองดูนะ ตับไก่ต้มทำงานไหมครับ นี่ จะเอาจมๆ เลยนะ ตับไก่ต้ม อ่ะ เดี๋ยวเราไล่ใส่ก่อนนะครับ โอ้โห ลูกคอกเต็มเลย ดูดิ หาย้ายก่อน ย้ายจุดนะ ลูกคอกเต็ม ย้ายโม่ง ดู ลูกคอกเต็มไปหมดเลย เนี่ย ปักแถวนี้ ปักแถวนี้แทน น้ำมาอย่างนี้ปลาน่าจะขึ้นเนาะ ปักตรงนี้ดูนะฮะ ลุ้นกันครับ ตับไก่มันหมดก่อนนะ เดี๋ยวได้กลับมาอีกรอบนึง เดี๋ยวก็มาด้วย ลุ้นกันครับ ไล่ดูเหยื่อก่อนนะฮะ เพราะว่าจะค่ำแล้วนะ เหยื่อตับไก่ต้มนะครับ โอเคเลยนะ เหยื่อหมดทุกอันเลยนะ เนี่ยมาไล่เติมนะครับ ปลากินดีอยู่ ตอนนี้มวลน้ำกำลังมาดู น้ำขุ่นหมดเลยนะฮะ ผมก็ดักรอบไปตรงนั้น นี่นะ ผมก็ลองดักรอบปลาไปตรงนี้นะฮะ ว่าน้ำมันมาเยอะมาก ฝนตกหนัก นี่ลองไล่เติมเหยื่อไปแล้วนะ น้ำมันมาสองทางผมดูแล้ว อีกทางหนึ่งมาจากนานะ มาทางเนี้ยครับ ทางนี้ก็มาทางนี้ ตอนนี้น้ำทางนาจะเริ่มมาเยอะแล้ว เพราะว่าน้ำใสเริ่มได้น้ำขุ่น ตอนแรกน้ำขุ่นนะ วิ่งมาทางนี้ ยังไงก็มาลุ้นกันต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักก็จะขอตัวกลับก่อน ออกมาแทบจะทั้งวันนะ ฝนตกนี้ ข้างๆก็เสียงดังด้วยนะ เขามีงานแข่งกีฬาของสนามกีฬาหญ้าเทียมนะฮะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ก่อนกลับ ได้ยินเสียงปลา ติดเปล่าวะ โอ้ ตัวเล็ก โอ้โห โอ้โห เหยื่อปลากระดีนะตอนนี้ เดี๋ยวหาปลากระดีมา อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะกลับพอดีเลย สวัสดีตอนเช้าครับ เพื่อนๆ นี่ มาถึงแล้ว เมื่อวานปักเบ็ดไว้ วันนี้มาสายๆ เลย เจอแล้วนะฮะ ไอ้คันนู้นผ่าน ขับรถผ่านมานะ ไม่เจอแล้ว หมดไปแล้ว คันนี้ก็เหยื่อหมด แต่คันนี้อะไรเห็นไหม หญ้าพันกันเป็นกระจุกนะ เดี๋ยวลงไปดู ตรงนี้ก็ ไม่กินนะ ไม่กิน เดี๋ยวทางนู้นเนาะ เอาตรงนี้ก่อน ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย โห โอ้โห กลัวเป็นปลาแม่ลูกคอก โอ้ ปลาแม่ลูกคอกครับ ถ้าปลาแม่ลูกคอกนี่ผมต้องปล่อยไปนะ เนี่ย ลูกมันเต็มเลย เนี่ย โอ้ ปล่อย เนี่ย ลูกมันเต็มเลย เนี่ย ลูกมันฮะ เต็มเลยอะ บ่อยนะฮะ ให้ดูลูกมันก่อน เนี่ย ลูกมันเต็มเลยนะฮะ อันนี้เป็นเหยื่อ เสียงปลาในนานี่กินสนั่นหวั่นไหวเลยนะ ปลาน่าจะเยอะมากในนา ตรงนู้นก็ไม่มีแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ปล่อยเหยื่อก่อน น้ำแห้งลงแล้วนะ เมื่อวานที่ว่าน้ำไหลแรงๆ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีละ ในรอบนี้มีปลาเปล่าไม่รู้เนี่ย คือปักใส่ตับไก่ต้ม ตรงนี้ก็ไม่กินนะฮะ แล้วก็ อุ้ย ตับไก่ต้ม อันนี้ปลาอะไรกินหรือเปล่า ไม่รู้น่าจะติดหรือไม่ติดนะ หลุดไปแล้ว หญ้ามันเยอะ หลุดไปแล้ว โอ้ ดูมันพัน เสียง โอ้โห นี่ปลาอะไร นี่ปลาอะไร ตับไก่ต้มนะ ตับไก่ต้ม มาแล้วหนึ่งแต้ม ดูก่อนว่าลูกมันมีเปล่า ถ้าเป็นลูกมันเราก็จะปล่อย มีลูกปล่อยนะ ไม่มีครับ ไม่มี หนึ่ง ที่จริงน่าจะได้สองแต้มจ้ะ ตับไก่ต้มไม่ได้ผล เสียดายเนาะตรงนี้ หลุดไปแล้ว ไม่เกี่ยวเนาะ นี่ลูกคอกอยู่แถวนี้ แม่ต้องอยู่แถวนี้แหละ อันนู้นไม่มี เมื่อวานตกปลาหมอใหญ่กับปลาดุกก็อยู่ในนี้อยู่เลยนะ มีปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยคัด มีนู่นอีกคันหนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยกินนะบริเวณนี้ เหลือเหมือนเดิม สรุปแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้สองตัว ปล่อยไปตัวหนึ่งเนาะ เป็นแม่ลูกคอกนะครับ แล้วก็มีหลุด โอ้โห ที่จริงอ่ะน่าจะหลุดเยอะนะครับ คันแรกๆ ที่ทางเข้าเลย แล้วก็ตรงนั้นนะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ครบ ครบ นึกว่าหาย มันหายไปคันหนึ่ง เฮ้ย หนึ่ง สอง โอเค อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับน้าๆ พี่ๆ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองเนาะ วันนี้ก็มาสายหน่อย แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องกลับไปนะครับ หาข้าวกินอะไรก่อนเนาะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นช็อตๆ หน่อย <laughs> ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วยังไงมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันค่ำพอดีนะ เพราะว่าฝนตกนะ เพิ่งหยุด โอ้โห ผมก็เลย ตกก่อนกลับเนี่ย ผมก็เลยใส่ไอ้เบ็ดปักไว้เนาะ เป็นตับไก่ต้มเหมือนเดิมนะ เหลือ แล้วผมก็เห็นว่าเนี่ยมันดึงพันไปอย่างเงี้ย ไม่รู้มันติดหรือเปล่านะเนี่ย ขี่มอไซค์ผ่านมาเนี่ย นี่นะฮะ เนี่ย โอ้โห พันขนาดนี้นะ <coughs> เดี๋ยวต้อง ขอดูก่อน จะได้มันหรือเปล่านะ มันพันขนาดนี้นะ ดู โอ้โห อยู่ไหนไม่รู้นะ อยู่ไหนไม่รู้เพื่อนๆ อะไรก็ไม่รู้ด้วย ไม่ติดมั้งนี่ ดูก่อน น่าจะหลุดไปแล้วนะผมว่า โอ้ เสียดายเนาะ หลุดไปแล้วครับ น่าจะนานเกิน ผมทิ้งไว้นานไง เพราะว่าฝนมันตก ตกหนักเลยนะ อู้ ดู มันล้มระเนระนาดไปหมดเลย ดูดิ แปลว่ามันต้องปลาตัวใหญ่อะ ไม่รู้ปลาอะไรล่ะ <coughs> ค่อยว่ากัน ถือว่ามาชมบรรยากาศวันนี้ ก็ใส่เบ็ดปักไว้ กี่คันเองนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ติดนะ เมื่อเช้าก็ปล่อยปลาลูกคอกไปนะฮะ แล้วก็ได้ปลาช่อนตัวนั้นตัวหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ขังไว้อยู่ โอ้ เสียดาย ดีไป ฝนตกแล้วเลยได้เข้ามาเลยนะ เพิ่งปักตอนกลางวันนี่แหละ ตัวนี้ก็ยังเหยื่อยังมีอยู่เลยเนี่ย ไม่กินนะ อันนี้ก็น่าจะหมดนะเนี่ยผมว่า หมดนะ โอ้ วันนี้จะทำคลิปสั้นๆ แพ้เลย น้ำเริ่มแห้ง ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว ลองยกดูดิ มีตัวไหมฮะ เห็นแต่ลูกคอก วิ่งเข้าวิ่งออก แม่มันคงไม่อยู่แล้วมั้ง ตอนนี้น้ำก็แห้ง แห้งเลย ไม่มีเลย ต้องรอฝนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านะครับ ฟ้าร้องหึ่มๆ อยู่เลยนะฮะนู่นนะ อ่ะ วันนี้ก็แค่นี้เราได้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่า ถึงเวลาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานเนาะ เสียดายปลาตัวนั้นจังเลย ที่จริงก็เหลือ อันนี้มันคงจะเน่าแล้วล่ะเนาะ ก็ไม่ปักละ อ้าว เรามาเจอกันครับกับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจรับชมกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้านะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นไปหน่อยนะครับ ก็คิดถึงพี่ๆ น้าๆ ทุกท่านนะฮะที่ให้กำลังใจกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ